ซึ่งหลังจากนั้นนะคะตำรวจเขาก็เลยให้ควบคุมตัวแม่เขาอะไปสอบปากคำที่โรงพัก ซึ่งมีเราแล้วก็มีแก้วไปด้วย เพราะว่าให้เราอะไปเป็นปากคำว่ามันจริงหรือมันไม่จริง เพราะว่าเขาโกหกแบบเหมือนเขาโบยให้เราแล้วตำรวจเขาไม่เชื่อแก้วกับแม่แล้วอะแต่เหมือนแม่เขาอะน่าจะรู้มาตั้งแต่แรกแล้วนะว่าลูกเขาอะเป็นคนตี เพราะว่าหนึ่งเลยเขาบอกว่าเขาอะเลี้ยงหมา แต่ที่จริงอะเวลาเราไปบ้านเขาเราไม่เคยเห็นหมาเขาเลยนะ คือเราก็เพิ่งไปไม่กี่วันเองเรายังไม่เห็นหมาเขาเลยแล้วอยู่ดีๆอะแบบตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิดอยู่แล้วเราจะไปซื้อหมามาทำไมพอไปสอบปากคำปุ๊บตำรวจเขาก็เลยถามแม่เขาว่าทำไมถึงต้องช่วยลูกตัวเอง คือตำรวจก็ถามแม่เขาว่าทำไมถึงต้องช่วยพูดแทนลูกคุณครับ เขาก็เลยบอกว่าฉันน่ะไม่รู้จริง ๆ ค่ะ คือฉันเพิ่งเดินออกมาก็เลยบอกว่าแต่ที่ผมเห็นน่ะเหมือนคุณน่ะช่วยลูกคุณพูดเลยนะครับเพราะที่ตอนแรกอะผมรู้ค่ะว่าคุณอะไม่รู้มาก่อน แต่ว่าผมเห็นตอนที่คุณพูดอะเหมือนคุณลังเลเพื่อที่จะแบบช่วยลูกคุณมากๆอะแล้วพอแบบคุยกันเสร็จปุ๊บอะตำรวจก็เลยบอกว่างั้นโอเคผมสงสารคุณแม่ลูกนะ ผมก็เลยปรับคุณแค่ห้าพันบาท แต่ว่าค่าโกหกหนึ่งพันบาทก็เป็นหกพันบาทค่ะทุกคนก็คือเหมือนแบบโดนปรับไปหกพันบาทอะแล้วคือหลังจากนั้นก็ไม่มีใครคุยกับเราเลย แก้วกับแม่มันก็ไม่คุยกับเรา